An enemy has been nice. defeated. Dragon and Slayer have died. You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. ฉันเต่ฟขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษคนหนึ่งไม่ใช่อตลอดยกท่านบนนี้ย่า เสร็จฉัไร้ตัวตนไร้ตนร้นกำเนิดสิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิย้มของเธอ ตัวตนใบต้ตนจำเนรที่เออทีห่งเรืองออ <an enemy. S 2> ไับเนรู้ว่าความตายเป็นยังไงและมาทำให้หวาชีวิตอี

defeated!